มา มาอยู่กับคุณปู่
วันนี้ผมจะมาหัวจะซื้อมาปลูกไว้
มาไปย่อซอยเล่าแม่หนักอยู่เด้ แม่หนักอยู่เด้ไปย่อซอยเล่าแม่ ต้นบกม่วงหนักอยู่เด้ไปย่อแม่ เอา พุดไอ้ส่วนบกม่วงเงาม่วงขึ้นมา ตามดูอาการคุณปู่ไม่อาการคุณปู่ไม่ดีเลยเด้อาการคุณปู่นี่รอแต่วันนี่นี่นี่ เอวแล้วนี่ เราใส่น็อตค้ำไว้จนเบิดแล้วมันไม่อยู่ไหมพี่น้องมันเผยเยอะเผยเยอะคือสิหลุดนี่ไหม มันน่าเราปรึกษากับเมียเราอยู่หันเจ้าขั้นไม่หรือเสียแนวใดดีแล้ววะ สิไปต่อหรือพอส่ำนี่มันต้องไปต่อสิ ต้องสู้ได้ลูกพี่บ่สู้บ่ได้เด้เออ เพราะว่างานเรามีแล้วงานเขารออยู่ข้างหน้า นะพวกน้องเรายืนสี่อยู่ เอวไม่ได้รวมเนี่ยบางเอวมันขยับขยับเอวมันพเยอะขึ้นนะมัน น็อตมันหวานหมดละ ไม่ไขไม่อยู่ จะเฝ้าไปลูกพี่จะไปใส่บ่ได้เต็มอยู่ เอาแบบไหนสิไปใส่
มันก็หน่อยแค่
ล่องทางหรือแนวไหนคือเปลี่ยนทางไหม เดี๋ยวแบบไหนโอ้สิเอาลูกไปไว้พุ่น บ่รถสวิงไกล สวิงไรไรแอวมันสิรุด ประคับประคองช่วยกันให้มันจบงานนี้ เดี๋ยวคุณปู่อาจจะมีข่าวดี ไม่เร็ววัน
ได้ยอดวิวหลายปานใดแล้ว
ฮะ
ได้ยอดวิวหลายปานใด
ไปชมกันต่อ ไปแท็กจะรุดแล้วลูกพี่นะมันจะรุดออกมาเด่น มันเสียกมากมันสิรุดออกมามันตกรถเรือเด่น
มันก็ยังไปเชียงอยู่เนาะ
อืม มันหลุดจากมันหลุดมาจากแค่เลี่ยแล้ว สู้ๆคุณปู่ สู้จนฮอดเมื่อได้ได้ซื้อจนฮอดเมื่อสุดท้ายพุ่นละ ว่าไก่ได้ประเทศก็ได้นี่ หมดแล้ว เบียงถอยเท่ถอยเท่ เพราะว่าต้องการเอาคู่นี่ออก เอาคู่นี่ออกมาใส่ดินนี่แล้วก็เอาดินก้นสามาใส่คู่แทน สวัสดีนะครับทักทายพี่น้องชาวยูทูบช่องออมสินออนทัวร์ วันนี้พามาทัวร์กับเจ้าคุณปู่เหมือนเดิม จอดคุยกันอยู่โดนเติบได้ว่าหันเป็นสองชั่วโมง เจรจาผ้าที่กันอยู่ ผมบอกขอความคิดเห็นเพราะว่าออกความคิดเห็นมาหลายแล้ว ออกความเห็นได้ออกความเห็นว่าบอกให้เขาเรียนขั้นใหม่ล่ะบอกเอาขั้นใหม่เลยลูกพี่ เอาขั้นนี้ไปเทิร์นเขาแล้วเขาเอาขั้นใหม่มาเรียน เพราะมันก็สิได้ โอ้ไหนเห็นว่าแอวมันยกเวลากดนะ นี่เห็นป่ะแอวมันยกเลยเด้ เดี๋ยวมันยกงักงักเลยเด้ เวลาตักเวลายกว่าอย่างนี้เวลากดนะมาถอยมาเจ้า เค เอส อืม เท่ไหมลูกพี่นั่นเท่แท้ หามองเขาเก็บฝากว่าพอเด้อืม ไปเบิ่งคุณปู่ตักกันต่อ รุ่นซอยเราเบิ้งซอยเราย่านเอวมันหลุดเวลาเราเวลาเรากดนะเบิ้งเวลาบัตรเรากดเด้อ นะเอวมันจะยกงักงักกันเด้ ถ้าดินบ่แข็งมันก็บ่ปานใดแล้วเนาะเวลาดินแข็งๆไปยืนปากสาสั้นๆนะรถ น็อตโลบเอวนะเหลือแต่ฟังทั้งบุญเหลือแต่ เหลือแต่ฟังทั้งซ้ายมือผมนะซ้ายมือซ้ายมือหันหน้าไปเหลือฟังซ้ายมือฟังนี่ถอนออกหมดแล้ว เอาค้ำไปก็บ่อยู่ ขึ้นแล้วขึ้นรถเรือหรือว่าอย่างแนวไหน ยึดเข้าไปรถไถก็ได้ อืมเห็นปะ เวลากดล่ะเอวงึกงักรถ นี่แต่คนบอกให้สู้ๆนะคุณปู่เขาว่า สู้ๆคุณปู่สู้ๆเขาว่า เลยเถ่าแก่ ฮะ หารถคันใหม่อยู่ติ ฮะ ได้ไปรถคันใหม่
กำลังคุยกันอยู่คันนั้นล่ะคันเฮาไปเบิ่งน่ะ
คันใดคันนั้นมากมากไฟน่ะ มามาออกสัมผัสแล้วกันจะหนีไปใส่เดิน
ฮะ
ออกสัมผัสแล้วกันนั่งสิสัมผัสเถ่าแก่ไม่อยู่นี่
โอ้ย
<laughs> โอ้ย <laughs> ถามบางดูเขาจะขายบ่ขายเท่าไหร่
ถามกันอยู่
เออ แล้วกำลังโทรถามราคาอยู่นี่กำลังคุยกันนู่น ต่อรองกันได้หลายปานใดเขาจะให้คันนี้หลายปานใดกำลังสิถามอยู่ อืม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสอบถามเฒ่าแก่กันเรากำลังคุยโทรศัพท์อยู่พุ่นเรากำลังไล่คุยอยู่พุ่น มันก็ส่งรายละเอียดให้กันเบิ่งอยู่จะได้คันใหม่หรือจะได้คันใด มักไฟซุปเปอร์ไปเห็นเจอไปคันหนึ่งสวยสภาพดีอยู่ แต่บ่รู้เขาสิขายบ่ นะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ